ทางเข้าอุโมงค์ปลา นี่ค่ะ ทางเข้าอุโมงค์ปลา
ตรงนี้เย็น นาวีตรงนี้
ปลาค่ะปลาปลาดูนะอยู่บนหัวเราก็มี
โอ้ยปลาอะไรอ่ะ ปลาฉลามนู่นอ่ะ
ปลาอะไร
ปลากระเบน
ปลา
ใช่ปลากระเบน
ใช่เหรอ
ปลาเร เทลแคนฟิช
cat tail catfish
นาวีปลาอะไรอ่ะ ปลาปลาซักเกอร์หรือเปล่า
นี่ไงอ่านชื่อมันดู
ไหน
นี่ไง
ตรงเนี้ยเหรอ
อืม
ไหนอะชื่อมัน สวรรค์ชัดๆเลย ทำไม
ค่อยๆดูไปอย่าเดินเร็ว อย่าเดินเร็วค่อยๆดูไปรู้นู่น
ทำไมมันไม่มีปลาฉลามเลยอ่ะ เดี๋ยวก็เจอ
ฝูงปลาตะเพียน
ปลาอะไรอ่ะน่ารักอ่ะ
อันนี้ปลากายฝั่งนี้เป็นปลากาย
เฮโหล ลูกน่ารัก
ตะเพียนด้วย
อ้าวอยากกินข้าวอ้าอ้า ดูดิปลาปลาอะไรอ่ะเขาน่ารักเลยอ่ะ
เหรอ เนี่ยเหรอ
แมวน้ำอ่ะ อันนี้คือสวรรค์ชัดๆเลย
อันนี้ปลาแรด
ปลาแรด
นี่ปลาอะไรเนี่ยขาวๆเนี่ย
ปลาอะไรไม่รู้
สวย
ปลาอะไรด้วยมันน่ารักฮะมันยิ้มด้วยอ่ะคุณยายเก็บไว้ให้หน่อย นู่นไงฝั่งปลาฉลามนู่นอ่ะ เราเราอันนี้ไปเก็บไว้ให้ยาย
ๆค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ถ้ามันสุดแล้วมันก็
ปลาอะไรอ่ะ ว้าว พี่ยาขอไอ้ถ้าออกไปขอไปกินบัฟเฟ่ตรงนั้นนะ มีร้านขายบัฟเฟ่ด้วย
นี่ปลาอะไรเนี่ยขาวเนี่ย
เฮ้ย
นี่
ตรงนี้ก็น่ากลัว
โอ้โห ขาวสะอาดเลย
ทางออกฉุกเฉิน
โอ้ย ตัวใหญ่จังเลยนะวิน
เมื่อกี้นะมันก็ดูมาแล้วเนี่ย
อ่ะ
ว้าวมานี
นู่นนู่นนู่นกลุ่มนึงอ่ะ
่
อืม นู่น ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย
ตกใจปลากระเบน
โอ้เย็นดี
อุ้ยปลาฉลาม อุ้ยฉลามจริงอ่ะ
นู่นปลาอะไรนู่นตัวดำๆใหญ่ๆนู่นกำลังว่ายไปนู่น
ยาย
ครับ
ดูนี่ปลาฉลามน่ะ เนี่ย
เออ
เนี่ย
นี่ไงมันอยู่บนหัวเราเนี่ย
โอ้โห เยอะมากเลยปลาฉลาม
นี่ไงมันอยู่บนหัวเราเนี่ยก็มี
นี่ก็มีเนี่ยปลาฉลามเนี่ย
อ่ะ คุณตัวใหญ่มาก
โอ้ปลากระเบน ถ้าปลาฉลามมาพุ่งใส่เราเลย มันในหนังอ่ะ
<laughs> เหรอ โอ้
Dog and Fish อ่ะเคยดูไหมหนังอ่ะ Dog and Fish อ่ะ เหมือนปลาดิอ่ะเหมือนปลานั้นเลยอ่ะเหมือนปลาของไอเดียวอ่ะ ที่มัน dogfish อ่ะ
อืมค่อยๆเดินไป
เอาไปสุดแล้วอ่ะเอาไปสุดแล้วอ่ะไปนู่นอีก
ดูไป
ไปนู่นอีกเหรอ
โอ้ปลาอะไรเนี่ย นี่นาวิน
โอ้ มันปลาฉลามเลย
ไม่ใช่
ปลาไหลไฟฟ้ายักษ์หรือเปล่า
ตัวใหญ่มาก
ปลากระเบนสีดำ
อืม
เอ้าทำไมปลาตัวสีขาวตัวนี้ทำไมมันหยุดแล้วอ่ะ
นั่นไง
หยุดแล้วก็ไป
อืม
พอเสร็จต่อไปไปหยุด
อ่านชื่อมันดูดิปลาอะไร สวยงามมาก สวยมากค่ะ อุโมงค์ปลา
เออ ถ้ามันโผล่ใส่หน้า
นี่นี่นี่ Baby Shark มาแล้ว
ปลาฉลามปลาฉลาม
นู่นนู่นนู่นพี่แล้วนะ
ไม่ใช่ปลาฉลามอยู่ฝั่งนี้
พี่แล้วนะมาแล้วมาแล้ว
น่าปลาฉลามน่ะ
นู่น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 
เอานะ
นี่นี่
Baby Shark อยู่
ให้นายไปทำเองไหม
นู่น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 ไปแล้วไปแล้วปลาฉลาม
โอ้ Baby Shark
อืม อ๋อมันข้ามหัวเราไปแล้ว
อะไรนะ
มาแล้ว Baby Shark
โอ้โห
แต่ถ้าเราไปอยู่ข้างในเราจะไม่ได้รู้สึกอย่างนี้เลย
เราจะรู้สึกแบบว่า
มันจะตายแล้ว นิ้ว
หนู ได้มาแล้ว
มันว่ายแบบเท่มาก
มันคือเครื่อง
ทำไม
อืม
บินอะ
ดูมันไม่เหมือนเดิมอ่ะ
ก็เครื่องบินก็พยายามเลียนแบบ
ทำไมดูมันไม่เหมือนเดิมอ่ะ
ใช่ไหม คุณว่ามันคือเครื่องบินไหม
ปลาฉลามหัวค้อนมีไหม
เครื่องบินไม่น่าจะน่าเลียน
ถ้ามี
ก็
แบบเนอะเครื่องบินน่าจะเป็นค่ะ
คือหน่วยหน่วยรบส่วนใหญ่ก็ใช้หน่วยชาร์ก
ใส่หน้า
ไม่ใช่ไงใช้มือถือ นะ
น่ารักมาก
น่ารัก
ซิล
ก็อุโมงค์ปลาฉลามไงตรงเนี้ย
แต่มันเหมือนเครื่องบินจริงๆ ถ้ามองใต้ท้องมันอะ
สวยมาก
เนี่ยเครื่องบินชัด
มันก็มี
ใช่ไหม
ๆมีเพล
เครื่องบิน เครื่องเครื่องเครื่องบินที่หลบเรดาร์เราเรียกว่าซิลทำมาจากไอ้
ปลานกแก้ว
ฟันฉลาม
เหรอ
ใช่อ่ะ
ตั๊กแตนจิงโจ้ มันไม่ใช่
มันน่ารักเนาะ
โอ
ปลาฉลามอะไรที่เท่มาก
้ ตัวใหญ่มาก
มีลูกชายจะให้ชื่อฉลามไป
ชัก ชัก
สวยมาก
ชักกระตึก
อ้าวนามีน้องชายที่ชื่อฉลาม
อ่าไม่เอาไม่เอาลานาตกแล้วไม่เอาลานาตกแล้วไม่เอา
นู่น
ตกแล้วมาให้หมามี
นู่นนู่น สองตัวใหญ่อยู่ข้างในนู่น
ให้ป๊าป๊ากิน ให้มามีไปกินให้
นู่น
โอ้เสียงปลาฉลามเมื่อกี้
ไป
เออ
ไปไปไปถึงมือป๊าป๊าลูกที่ชาร์จไปหมดละที่ชาร์จอยู่ตรงนู้นอีก เยอะแยะไปหมดเลย
มันมีเต่าเรากิน
โอ้โห
แล้วปลานี่อืดล่ะ
อืม
น้องเวย์
อยู่บนหัวเราคุณ
ก็มันไม่ค่อยแข็งแรง
เกลียดใช้แล้วไม่อยากถือแล้วอ่ะขี้เกียจถือแล้วอ่ะ
มันอยู่บนหัวเราน่ะ
ถือนะ
โอ
ไม่ต้องกินถุงไม่ยังแบบไม่ถือ
้ย
มาตามป๊าป๊าไปลูก
นู่นมันขึ้นไปบนหัวเรานู่น
เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารปลาข้างนอก
เต่าโคตรใหญ่
ปลาอะไรอ่ะใหญ่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว รู้ไหมทำไมมันไม่เหมือนเดิมอ่ะ
ก็เดินเดินเดิน
เนี่ย
โอ้ยายไปซื้อบัฟเฟิล เนี่ย